เอาละก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันเลยนะครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมNUTNGaนะครับ แล้ววันนี้เราอยู่กันในเกม Blox Fruits นะครับผม วันนี้ครับผมจะมาสอนทำในส่วนของตัวหมัด Vampire พร้อมทั้งสอนหาในส่วนของตัว Leviathan ที่ว่ากันว่าหาเจอยากนัก หาเจอยากหนา ซึ่งแน่นอนผมสัมผัสมามากับตัวแล้วมันยากจริงๆนะครับ วันนี้ผมได้ทำการไลฟ์ร่วมๆสองชั่วโมงเรียกได้ว่าไม่เจอเลยนะ แต่หลังจากลงไลฟ์ก็ดันเจอแบบว่าฟุกๆเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยลองพยายามลงอีกหลายรอบต่อหลายรอบนะครับ จนผมได้ข้อสรุป เป็นเป็นข้อสรุปส่วนตัวแล้วกันนะครับ แล้วก็ความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้น จะลองทำตามก็ได้หรือไม่ก็ได้นะครับ แต่หลังจากที่ผมทำวิธีนี้ มันช่วยให้ผมเจอ Leviathan ภายใน สามสิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ตรงนี้หลังจากนี้จะเป็นการพากย์ทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของตัว footage เนี่ย ผมขออนุญาตเอาเสียงออกแล้วเป็นการพากย์แล้วกันนะครับ เพราะตอนนั้นผมหากับน้องๆร่วมๆสิบกว่าคนมันจะวุ่นวายมากๆนะครับ อ่ะโอเค เดี๋ยวเริ่มไปดูในส่วนตัว Leviathan ก่อนเลยนะครับไป let's go โอเคฮะ ในส่วนของตัว footage ตรงนี้นะครับ จะเป็นการพากย์ทั้งหมด แล้วก็ถ้าเกิดพากย์ไม่ดีอะไรยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ใน footage ตรงนี้ที่ผมอัดนะครับ ผมลองมานั่งไล่ดูแล้ว ซึ่งใช้เวลาแค่ประมาณ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะครับ ในการเจอ Leviathan ก็อย่างแรกครับ ทุกๆคนจะต้องรู้แน่นอน มันจะมีในส่วนตัว เอ็น พี ซี ที่อยู่บนหอคอยนะครับ ตรงนั้นอ่ะมันจะให้เราจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย fragment นะครับ เพื่อทำการบอกจุดเกิดของตัว Leviathan หรือพูดง่ายๆ หนึ่งพันห้าร้อย fragment ตรงเนี้ยจ่ายเรื่อยๆ เพื่อให้ตัว Leviathan เกิดหรือ spawn เกิดนั่นเองนะครับ หลังจากมันเกิดหลังจากนั้นเราจะต้องทำการขับเรือหาอย่างเดียวเลย มันเหมือนการงมเข็มในมหาสมุทร เพราะเราไม่รู้เลยว่าไอตัว Leviathan ตัวเนี้ยมันจะไปเกิดมุมไหนอะไรยังไงเกิดตรงไหน ตรงนี้ทำได้อย่างเดียวคือการขับเรือตรงไปเรื่อยๆ เพื่อออกไปทะเลหกนะครับ สังเกตที่ตัวเข็มทิศตอนนี้จะเป็นเลขหนึ่ง และหลอดสีเขียวๆตรงนี้มันจะค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับ ซึ่งแปลว่าตรงนี้เราจะค่อยๆออกทะเลไปไกลขึ้นไกลขึ้น มันก็จะมีในส่วนตัวระดับ สอง สาม สี่ ห้า และหกนะครับ ในส่วนตัวทะเลผมคงไม่ต้องพูดว่าสภาพอากาศเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับ เพราะว่าพอขับไปเรื่อยๆจนถึงทะเลหก ทุกอย่างจะมืดลงสนิท มืดมิด พร้อมทั้งมีในส่วนตัว ปลาฉลามเอ่ยบอสเอ่ยอะไรเอ่ยเรือเอ่ยพยายามจะล่มเรือของเรา ตรงนี้วิธีประคองเรือในสไตล์ของผมก็คืออย่างน้อยคุณจะต้องมีในส่วนตัวพระนะครับคุณจะต้องมีพระอย่างน้อย สองถึงสาม คนจะเป็นเรื่องดีมากๆเพื่อทำการโดดลงไปตีกับมอนดึงมอนให้ได้เยอะที่สุดไม่ให้มอนเข้ามาทำลายเรือนะครับ การประคองเรือตรงนี้จะยากมากๆกว่าการเจอเกาะ เกาะเนี่ยคุณไม่ต้องไปโฟกัสเลยว่าจะเจอเมื่อไหร่อะไรยังไงคุณก็แค่ขับไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเจอมันก็เจอเองแต่การทำให้เรือของคุณน่ะไปถึง ทะเลหกนะครับมันนั่นคือเรื่องยากที่สุดนะครับ อ่า เพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณจะต้องมีพระอย่างน้อย สองคนแล้วกันคนเดียวผมว่ายังไงก็ไม่พอนะครับพระจะต้องมีอย่างน้อย สองถึงสาม คนกำลังดีนะครับเพื่อ ป้องกันเรือให้เรือไปได้ไกลที่สุดนะครับ อ่ะแต่โทษทีผมลืมบอกไปอย่างหนึ่งนะครับในส่วนของการ อ่า spawn Leviathan นะครับคุณจะต้องจ่าย fragment หนึ่งพันห้าร้อย fragment ให้ครบสี่ครั้งหลังจากนั้นนะครับจะเพิ่มโอกาสการเจอ Leviathan หรือเรียกว่า spawn Leviathan นั่นแหละนะครับ หนึ่งชั่วโมงตัวนี้จะอยู่หนึ่งชั่วโมงนะครับหลังจากจ่ายปุ๊บให้คุณจับเวลาได้เลยถ้าหนึ่งชั่วโมงคุณยังหาไม่เจอกลับมาคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวเดิมเพื่อจ่ายใหม่แค่นั้นแล้วก็ออกล่าเหมือนเดิมนะครับอ่ะตรงนี้ขออนุญาตมาพูดถึงในส่วนอัตราการ เจอแล้วกันนะครับการเจอ Leviathan ตรงนี้จะเจอได้ตั้งแต่สมาชิกในปาร์ตี้เรือห้าคนขึ้นไป อ่ะเนี่ยสำคัญมากคุณจะต้องมีปาร์ตี้ครับผมอย่างแรกคุณจะต้องมีปาร์ตี้นะถ้าคุณไม่มีปาร์ตี้แล้วเราก็มันจะแย่แย่มากๆยังไงคุณก็ไม่สามารถทำคนเดียวได้ และที่สำคัญถ้าเกิดคุณจะทำในเซิร์ฟธรรมดายิ่งแทบเป็นไปไม่ได้นะครับ ไม่ว่าคุณจะต้องเจอกับมอนคุณจะต้องเจอกับคนอีกนะครับถ้าเรือคุณแตกเรือคุณล่มจบถ้าระหว่างที่เอาหัวใจ Leviathan กลับแล้วคุณเจอคนเข้าตีคุณก็จบ คือมันยากมากๆจริงๆถ้าเกิดไม่ใช่เซิร์ฟวี นะครับผมขอบอกไว้เลยว่าเซิร์ฟวีต้องมีจริงๆนะสำหรับคนที่จะทำนะครับ อ่ะ ในส่วนของการเพิ่มอัตราการเจอ Leviathan ของผมเองแล้วกันนะครับขอเรียกว่าของผมเองนะครับ อ่าตรงนี้ผมขออนุญาตแนะนำให้มีคนที่นั่งอยู่บนเรือ สิบคนขึ้นไปครับมันอาจจะดูเยอะไปก็จริงแต่ผมเคยแล้วเคยแล้วจริงๆห้าคน หกคน เจ็ดคน ไม่เจอ หรือว่า มีน้องที่เจอตอนนั้นรู้สึกเขาจะนั่งกัน หกเจ็ด คน แต่ก็นั่นแหละครับหาร่วมๆ สองสาม ชั่วโมง นะเพราะฉะนั้นแล้วทฤษฎีที่ผมจะพูดตรงนี้การเพิ่มโอกาสเกิดการตัว Leviathan เนี่ยขออภัยด้วยนะลิ้นพัน <laughs> การเพิ่มโอกาสเกิดตัว Leviathan จะต้องใช้จำนวนคนในเรือเข้าช่วยอีกส่วนหนึ่ง นะครับ อืมนั่นคือความคิดที่ผมพอจะคิดได้เพราะฉะนั้นแล้วนะครับเซิร์ฟปัจจุบันน่าจะเต็มสิบ สิบสามคนหรือว่าสิบสามหรือสิบหกไม่ชัวร์นะครับแต่อยากให้มีสิบคนขึ้นไปที่อยู่บนเรือลำเดียวขอย้ำว่าคุณไม่ต้องเอาเรือไปหลายลำคุณเอาไปลำเดียวแล้วกันมันให้ได้มากที่สุด นะครับแค่นั้นพอเพื่อเจอ Leviathan นะครับ อืมนี่คือ trick ของผมแล้วกันนะที่จะมาแบ่งกันในวันนี้ ส่วนสไตล์การขับเรือจะพลิกซ้ายพลิกขวาหรือจะขับตรงอย่างเดียวอันนี้ก็แล้วแต่คนแต่ส่วนตัวผม น้องเขาบอกว่าเขาไปดู คลิปของใครมาเนี่ยแหละนะเขาต้องขออภัยจริงๆจำไม่ได้น้องเขาบอกเนี่ยพี่ผมไปดูใน YouTube มาเขาบอกให้ขับเรือเอียงซ้ายเอียงขวา เพิ่มโอกาสเกิดอ่ะมันก็เป็นแค่ความเชื่อแต่ผมก็ทำตามผมก็ทำตามและคือมันก็ได้จริงๆนะครับมันก็เจอจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะผมขออนุญาตบอกเลยว่าอ่ะใช้การขับเรือเอียงซ้ายเอียงขวาเพิ่มด้วยก็ได้นะครับไปซ้ายทีไปขวาทีแล้วก็จำนวนคนนะผมอยากจะให้มีจริงๆนะอันนี้ขอร้องเลยต้องมีสิบคนแล้วลองดูนะครับอาจจะเพิ่มโอกาสเจอเยอะขึ้น นะครับและนี่คือทริคการแบ่งปันทั้งหมดของผมเลย ทั้งการเพิ่มโอกาสเจอทั้งการป้องกันเรือ ผมแจกแบบไม่กักเลยนะครับคลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนทำได้เหมือนผมนะครับ เพราะว่ามันโกงมากจริงอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาต skip ในส่วนตัวคลิปให้เร็วนิดนึงแล้วกันตอนนี้ผมไปเจอในส่วนตัวเกาะเพราะในคลิปผมใช้เวลาแค่สิบนาทีเท่านั้นเองในการเจอนะครับ อย่างแรกที่คุณจะต้องทำคือขึ้นเกาะเกาะนี้เมื่อคุณเจอแล้วคุณไม่ต้องลุกลี้ลุกลนหรือว่ารีบอะไรขนาดนั้นเกาะนี้จะสปาวอยู่ทั้งหมดสามสิบนาทีนะครับคุณมีเวลาสามสิบนาทีในการเข้าไปตีเกาะนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วคุณใช้เวลาไม่เกินแน่นอนแต่ก็นั่นแหละเร็วได้ก็ดีครับ แต่ว่าในคลิปเนี่ยผมจะ ถ่ายรูปนิดหนึ่งเก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับเพราะว่าเป็นคนพาลูกทีมมาเจอเองกับมือเลยภูมิใจมากๆอ่ะในส่วนของการเข้าไปตี Leviathan ครับก็กดคุยกับลูกแก้วหลังจากเข้ามาในลูกแก้วแล้วนะครับตัว Leviathan ก็จะ spawn ขึ้นมาเลย ตรงนี้ผมพูดตามตรงว่าแรกๆก็คิดว่าเอ้ยมันจะโหดหรือเปล่ามันน่ากลัวไหมอะไรยังไงตรงนี้ไม่ต้องกลัวไปเลยนะครับมันชิลมากๆมันเป็นบอสที่แม่งมีแค่เลือดจริงๆเพราะฉะนั้นมันตีชิลจะมาห้าคนมาหกคนถ้าคุณเจอคุณก็ตีไหวครับไม่จำเป็นต้องใช้คนเยอะแต่แค่มีคนเยอะมันก็จะไว ในส่วนของตรงนี้ผมแนะนำให้เป็นผลพักก็ดีนะแต่จะทำ damage ได้ช้าเพราะว่ากฎการตี Leviathan คือการ spam skill เท่านั้นการตีธรรมดาไม่มีผลกับมันเพราะฉะนั้นคุณจะใช้ อ่าสแปมดาบเอ่ยหรือว่าสแปมสายหมัดเอ่ยแต่ผมมองว่าถ้าจะจะเป็น damage ที่ต่อเนื่องที่สุดเนี่ยผมมองว่าผลลาวาผลพิษก็เป็นอะไรที่ดีมากๆนะครับถ้ามีก็ใช้ได้นะครับส่วนตัวผมเล่นดาบนะในคลิป แล้วก็ตรงนี้การทำ damage ผมถามน้องๆแล้วน้องๆบอกว่าให้เริ่มจากการตีหางของมันนะครับ อ่ะพอตีหางมันจะมีอยู่ประมาณสามอันไม่เห็นน้องผมบอกนะเออไม่ว่าจะหางไม่ว่าจะตัวเอาเป็นว่าให้คุณไปรุมตีจุดเดียวกันอย่าตีมั่วฟังผมให้ดีไปด้วยกันไม่ต้องตื่นเต้นไม่ต้องแย่งกันคุยกันก่อนนะครับให้ไปตีในจุดจุดเดียวกันเพราะในคลิปมันค่อนข้างมั่วมากเดี๋ยวคนนึงไปตีตรงนี้คนนึงไปตีตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นพยายามตีจุดเดียวกันเพื่อให้ทุกคนได้ของ drop นะครับ การตี Leviathan เนี่ยมันจะ drop ในส่วนของเกล็ดมันนะครับตีตีในคลิปนะ drop แค่เกล็ดนะครับแค่เกล็ดเลยนะเมื่อคุณตีตายมันถึงจะเป็นหัวใจขึ้นมาให้คุณเก็บอีกทีหนึ่งแต่ว่าตรงนี้มันมีเงื่อนไขครับ ก็คืออย่างแรกถ้าคุณยังไม่มีเรือสำหรับลากหัวใจ Leviathan คุณจะต้องออกเรือธรรมดาเรือบ้านๆของเราเนี่ยแหละนะครับเพื่อมาทำการหาตัว Leviathan แล้วตีมัน ประมาณ สองถึงสาม ครั้งด้วยกันคุณจะต้องเจอมัน สองถึงสาม ครั้งด้วยกันแล้วก็ตกลงกันว่าใครจะเป็นคน craft เรือหลังจากคุณได้เรือนั่นแหละนะครับคุณถึงจะได้ล่าหัวใจมันเพื่อมาทำหมัด Vampire นะครับผม เกร็ดเนี่ยจะ drop จากการทำ damage ที่มากพอเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าให้ตีจุดเดียวกันอย่าแยกกันตีครับผม เออสมมุติว่ามันต้องตีสามจุดใช่ไหมถ้า damage คุณพอสามจุดในรอบหนึ่งถ้าคุณเห็นในคลิปมันก็จะ drop เกล็ดทีละสี่ทีละห้า ใช่ครับมันใช้ประมาณยี่สิบเกล็ดถ้าจำไม่ผิดนะในการ craft เรือเพราะฉะนั้นคุณจะได้ไม่ต้องหาบ่อยแล้วก็จะได้ไม่ต้องลงบ่อย นะครับผมเออแต่จริงๆเกล็ดมันใช้เยอะเลยนะเพราะฉะนั้นแล้วผมแนะนำว่า ให้ตีด้วยกันจะดีที่สุดแล้วก็ไม่ตีมั่วแบ่งปัน damage กันแบบใจเย็น นะผมอยากให้เป็นแบบนั้นละกันนะครับคุณจะได้ไม่ต้องเหนื่อยกันมากนะตรงนี้ครับหลังจากตัว Leviathan ตายเรียบร้อยแล้วนะครับจะมีหัวใจเกิดขึ้นเป็นกล่องสี่เหลี่ยมๆอ่ะตามนี้เลยนะในคลิปผมก็ตื่นเต้นมากๆเลยทำอะไรไม่ถูกนะนี่เลยหัวใจตัวนี้ เมื่อคุณมีเรืออ่าต้องบอกอย่างนี้ก่อนถ้าคุณไม่มีเรือเนี้ยคุณขับเรือกลับได้เลยหรือ reset กลับได้เลยแล้วรอหนึ่งชั่วโมงแล้วค่อยเสกใหม่แต่ถ้าเกิดคุณมีเรือนี้แล้วให้คุณขึ้นมาหน้าเรือใหญ่ครับหน้าหน้าปืนใหญ่ครับผมแล้วก็เล็งไปให้ดีๆนะ เล็งให้ดีๆแล้วก็คุณยิงไปปักหัวใจ นะครับ ถ้าดูในคลิปนะ ปุ๊บมันจะไปเกาะนี้เลยปุ๊บจบแล้วแค่นี้เอง นะครับตรงนี้หลังจากที่ตัวเกาะตรงนี้หายไปที่เราดึงหัวใจออกสังเกตไหมครับเราจะถูก teleport มาอยู่ ในส่วนของตัวทะเลสี่ เออนะมันจะ warp เรามาทะเลสี่เลยนะครับผม แล้วก็ตรงนี้ผมจะบอกอีกนิดนึง เรือเราที่ใกล้พัง หรือว่าประคองไปจนแบบเอ้ยพี่ผมเกลือกลัวเรือล่มว่ะขากลับ เพราะว่าตอนไปถึงอะเลือดเรือผมน้อยไม่ต้องกลัวครับ อาขากลับในส่วนของตัวเลือดเรือจะถูกรีให้กลับมาเต็มหลอดเลย หลังจากนี้คุณก็แค่ขับกลับตรงๆชิวๆได้เลย เจออะไรก็ไม่ต้องปะทะแค่นั้นเองนะครับผมอ่าชิวๆเลยนะครับอ่าแค่นี้เองง่ายๆนะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมขออนุญาตตัดไปตอนที่ถึงเกาะเลยแล้วกันนะครับ ว่ามันจะเอาหัวใจตรงนี้ไปทำอะไรยังไงต่อนะครับผมปึ๊บพอเข้าเขตเกาะนะครับ นี่เลยตัวหัวใจจะหายไปเลยเห็นไหมจะหล่นจมน้ำไปแล้วขึ้นว่า Leviathan Heart นะครับ เข้าตัวแล้วให้เช็คในช่อง item นะครับ เราก็จะได้ในส่วนของตัวหัวใจ Leviathan มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วแค่นั้นเองนะครับ เออ ไอตอนมันยากแค่ตอนหาจริงๆ แต่หลังจากได้มาก็คือจบแล้วมันมันง่ายไปหมดเลยมันง่ายมากๆนะครับ หลังจากได้หัวใจในส่วนตัว Leviathan แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูวิธีไปทำกันนะครับ ว่าหมัด Vampire ต้องไปตรงไหนไปยังไงและใช้อะไรบ้างนะครับผมไป let's go ครับผม ในส่วนของตัวที่ทำหมัด Vampire นะครับ ตรงนี้จะอยู่ในส่วนของเกาะฝั่งเลเวล สองพันสี่ร้อย เท่าไหร่เนี่ย ห้าสิบ นะครับ มันจะมีช่องให้ลงไปตรงนี้ปุ๊บนี่เห็นไหมพอเข้ามาแล้วครับ เข้าไปข้างในนะ จะเจอกับ เอ็น พี ซี ให้เราไปกดคุยก่อน หนึ่ง ครั้งนะครับอ่าหลังจากคุยนะครับ มันจะขึ้นเลยว่าคุณจะต้องใช้อะไรบ้างนะ ยี่สิบ Demonic Whip กับ ยี่สิบ Vampire Fang แล้วก็ สอง Dark Fragment นะครับ ของพวกนี้หาได้ง่ายๆครับ หาได้จากโลก สาม แล้วก็โลก สอง นะ แต่ผมจะมี footage ที่อัดที่ไปตีไว้อยู่ สำหรับคนที่จำไม่ได้ก็ดูได้ครับ ส่วนคนที่รู้ว่าอยู่ตรงไหน รู้ว่าหายังไงก็ข้ามได้เลยนะ แต่ผมขอบอกนิดนึง ตัว Dark Fragment เนี่ยจะต้องเอาจากหนวดดำเท่านั้นนะครับ ตรงนี้ผมอาจจะไม่มี footage ให้ดู ทุกคนน่าจะรู้จักหนวดดำอยู่แล้วนะครับ ถ้าเล่นเกมนี้เนาะ อ่ะ โอเคนะ ไปไปดู footage ที่ผมหาของสองชิ้นนั้นกันนะครับผม ไป let's go ในส่วนของตัว Vampire Fang นะครับ ตรงนี้ครับให้กลับมาที่โลกสองนะ แล้วมาที่เกาะซอมบี้ ผมคิดว่าตรงนี้ทุกคนน่าจะรู้จักเกาะซอมบี้อยู่แล้วนะครับ เกาะซอมบี้ตรงนี้นะครับ จะมีในส่วนของตัวถ้ำนะครับ จะ drop แค่ในถ้ำนี้เท่านั้นเลยนะ เมื่อคุณมาถึงครับ มันจะมี loop ซอมบี้ คุณก็แค่วนตีเรื่อยๆ จนมีครบ ยี่สิบ ชิ้น ซึ่งตรงนี้ผมใช้เวลาตีสูงถึง สามสิบ เกือบ สี่สิบ นาทีในการ drop อันนี้คือผมมีคูณสองด้วยนะ ส่วนสำหรับใครที่ไม่มีก็อาจจะ drop ช้าหน่อยนานหน่อย อันนี้ก็ต้อง อดใจรอกันนิดนึงนะครับ รู้ว่าแบบอีกนิดนึงจะใกล้ครบเราก็ต้องใจเย็นนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวผมจะมีรูปอ่าขอให้ดูคลิปตอนที่มัน drop เลยแล้วกันนะ ผมตีนานมากนะครับ นี่เลยนะครับ ตีจน drop มาแล้วเรียบร้อยนะ จริงๆก็อยู่ที่ดวงนั่นแหละนะครับ ดวงดีก็ drop ไวหน่อย ดวงซวยก็ drop ช้าหน่อยนะครับ แต่ก็ drop นะครับ อ่า แค่นี้เองนะครับ ในส่วนตัว Vampire Fang นะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของไอเทมอีกชิ้นหนึ่ง ชิ้นสุดท้ายและที่จะต้องใช้นะครับ ไป let's go ชิ้นสุดท้ายตรงนี้นะครับ ให้เรากลับมาที่โลกสามนะครับ แล้วมาในส่วนของตัว เกาะ อ่าเก็กโคโมเลีย รู้สึกเขาจะเรียกกันแบบนี้ ไอเกาะที่มันมีพวก ซอมบี้ มีพวกโครงกระดูก หรือเปล่า พวกแวมไพร์อะไรผมจำไม่ได้แล้วไม่ได้เล่นนานนะครับ เกาะนี้เลยนะ ตรงนี้ครับเมื่อคุณมาถึงนะ ให้คุณเข้าไปข้างใน ตรงนี้มันจะ drop ข้างในกับรอบนอก แต่ผมแนะนำนะ เอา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 ที่ตัวผมตีนะครับ ให้เข้าไปตีข้างใน แล้วก็จำเป็นจะต้องมาตีตอนมืดด้วยนะครับ ตอนสว่างเนี่ยมันจะแทบไม่ drop เลย แต่เมื่อฟ้ามืดปุ๊บเป็นกลางคืน จะ drop ง่ายมาก ผมตีแป๊บเดียวเอง ออกรัวๆนะครับ นี่เลยเดี๋ยวผมจะให้ดูตอนที่ผมตีแล้ว drop นะครับผม ขออนุญาตเพิ่มความเร็วนะ นี่มันจะ drop bone ก่อน bone เนี่ยไม่ใช่นะ เออ ให้คุณตีอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ถ้าเป็นผมพาก็จะไวนิดนึงนะครับ เพราะว่าระยะตีเขากว้างนะ เออ ก็ตีไปเรื่อยๆเลย ชิวๆครับผมนะ ตีจนมัน drop อ่า เมื่อ drop แล้วก็ ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆจนครบ ยี่สิบ หลังจากตรงนี้ครบ ยี่สิบ นะครับ ให้ทำการ กลับมา ที่นี่เลย นะ ในส่วนตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดครบแล้วให้กลับมาที่เกาะเดิมเลย เกาะที่เราไปเจอกับตัว เอ็น พี ซี นะครับ อ่า คุยนะครับ ตัว ตัวของในตัวเราจะหายทันทีนี่ แล้วมันจะขึ้นว่า use material นะครับ หลังจาก use เสร็จเขาจะบอกว่าเราให้เราใช้เงินอีก ห้า ล้าน บวกกับ fragment อีก ห้าพัน นะครับ แล้วกดเรียนรู้ได้เลย จบครับผม ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของตัว หมัดแวมไพร์ โอ้โห เรียกได้ว่าทั้งเท่ ทั้งโกง ทั้งเก่ง นะครับ เออ แล้วก็สุดท้ายก่อนจากกันจะมีคลิปรีวิวใช้จริงบวก พี วี พี บวก อ่า คอมโบให้ดูแน่นอนนะครับ ไป สุดท้ายละก่อนจากกันไปดูฮะ let's go